การทำการทดลองต่อไปนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมข้อสามสองขึ้นมา เราก็กดไฟล์ Open สำหรับการทดลองที่เราจะทำการทดลองต่อไปคือการทดลอง ดี ซี Motor นะครับ เราก็เลือกไฟล์ .asm lab หกนะครับของเราตั้งไว้
มันขึ้นมาเมื่อกี้
กดโอเค ปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ เราก็ดูที่โปรแกรมกันเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อกับพอร์ตอะไรมั่ง พอร์ต A แปดสองห้า เชื่อมต่อกับ แอล อี ดี พอร์ต B แปดสองห้า เชื่อมเชื่อมต่อกับ
เรื่องไม่ขึ้น
ดี เอ ซี
แต่ไม่
พอร์ต C แปดสองห้า เชื่อมต่อกับ ดี ซี Motor นะครับ เราก็มาดูที่บอร์ดการทดลองของ แซด แปดสิบ เหมือนเดิมนะครับ โดยเรา
ตัวกี่กับตัวมันไม่ตั้งตัว
เสียบสายนะครับ นี่คือพอร์ต A พอร์ต B แล้วก็พอร์ต C นะครับ เราก็มาเสียบสายทีละพอร์ตเลยนะครับ
เออ
พอร์ต A ก่อนนะครับ เสียบเสียบเข้าไป
เราไม่เสียงขึ้น
พอร์ต A ในโปรแกรมนี้
แต่ตรงนี้เสียงตามขึ้น
คือแอล อีดีแล้วก็เสียบ
ขึ้นไม่ขึ้นนี่คือเราเปิดมันเปิดไม่ได้
ส่วนพอร์ต B คือ ดี เอ ซี แล้วก็เสียบสาย
ทำได้เสียงจำไม่ขึ้น
ดี เอ ซีมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เสียงอะไร
ส่วนพอร์ต C คือ ดี ซี Motor แล้วก็เสียบสายพอร์ต C
อันนี้อันนี้เราเคยลองแล้วมันจำไม่
แล้วก็มาเสียบที่พอร์ต
จำจำเลย
ดี ซี Motor นะครับ เมื่อเราเสียบสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูที่โปรแกรมเหมือนเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ โดยเราจะกดที่ Assemble กดที่ Main File เลือก lab หกที่เราตั้งชื่อไว้คือ lab ดี ซี Motor นะครับ Open แล้วก็เลือก Assemble อีกครั้ง Assemble กด Assemble อีกครั้ง เรามาเช็ค Error ว่ามันมี Error กี่ตัว ในที่นี้มันไม่มี Error คือ Error คือ ศูนย์ ศูนย์ เราก็กดโอเค ต่อมาเราก็เปิดโปรแกรม ProCompas for Windows เราก็กดที่ Data กด Send File เลือก Directory ที่เราเก็บไฟล์นะครับ เราก็เลือกไฟล์ .hex นะครับ และคือ lab หก เมื่อเราเลือกได้แล้ว ก่อนเราจะกดโอเค เราก็มาดูที่ Single Board โดยเรากด L Enter เพื่อทำการโหลดข้อมูลนะครับ มันจะขึ้น loading now
เอามาซิกเรียกมา
ต่อมาเราจะมา
โอ้ย
ดูที่หน้าจออีกครั้ง
ว่าแต่ว่าในการ
เราก็กดโอเค
ข้างในไม่ใช่ก็
เมื่อกดโอเคแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างให้โหลดข้อมูล รอสักครู่ โหลดเสร็จแล้วครับ เรามาดูที่ Single Board อีกครั้ง เรากด Shift กด G เว้นวรรค สองพัน hexa คือ address ที่ว่าเรา
เอาไปไม่กัน
ตั้งไว้คือโปรแกรมเริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่มอเตอร์นะครับ เราก็กด Enter มอเตอร์นี่คือเราตั้งโปรแกรมไว้ว่ามันหมุนซ้ายหมุนขวาคือตาม แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี คือมันจะติดทีละดวงไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวานะครับ สำหรับการทดลองนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ